สวัสดีจ้าพี่น้องสิพาไปเก็บเห็ดสิเป็นเห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่หลายหลายพี่น้อง ขึ้นน้ำยาหมด มีหลายดอกอยู่ทางหน้า เอาดอกนี่ไปก่อน ดอกนี่ก็มี ฝนตกค่ะ ตกบ่แห้งดอก ตกประมาณสักตอนเช้าๆ 2-3 ชั่วโมง ก่อนที่แพนสิเข้าป่าแล้ว บ่เอาเนาะค่ะ เอาแต่หมวกมันค่ะ คนฟินแลนด์เขาเจ้าเก็บเห็ดเขาเจ้าก็บ่เอานะคะ เห็ดอันมันปูหรือว่าเห็ดดำซุปไปหลอกคือกัน เขาเจ้าทำความสะอาดในป่าเลย บางคนก็หอดแต่บ่ล้าง เขาเจ้าว่าล้างน้ำแล้วมันบ่แซ่บ อันนี้ทั้งล้างน้ำบ่ย่านมันมีขี้ดินเนาะ นี่คือจังถากดินจังสิ ล้าง 2-3 น้ำขึ้นไป สำหรับแผ่นมันจังเหลวใจ บ่แล้วก็ไปต้ม ต้มพวกทากพวกเสี้ยนดิน พวกหนอนน้ำเห็ด ต้มจัก5 นาที แล้วก็ล้างยางมันออกมาพี่น้อง แกง ใส่น้ำยานาง เอาหญ้าเอ็นยืดดอกต้นเอ็นยืด มาขยี้แทนหญ้านางอยู่ต่างประเทศเนาะ แป๊บเดียวสิได้หม้อแกงแล้วพี่น้อง มันเฒ่าเร็วเนาะ ขึ้น 24 ชั่วโมงก็เฒ่าเห็ดอันนี้ ต่อหน้าพุ่นก็มีค่ะ มื้อนี้สิเอาเห็ดอันอื่นไปป่นนำ คันพ้อเห็ดถ่านฟินแลนด์ก็สิเอาไปนำแพ่นมักอยู่ ช่วงนี้มันกำลังขึ้น อากาศมันอุ่นชื่น เลือกเบิ่งเนาะพี่น้อง คันมาหมู่บ้านนี่พอดีตูม มามื้อนี้มันบานทั้งกลุ่มแล้ว เอาไปแกงแลงแซ่บๆนะพี่น้อง ย่างมาก็เห็นไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าแพ่นกินผู้เดียว แกงหม้อใหญ่ๆหม้อหนึ่ง อันนี้ก็หน้าเละ อือฮึ มาพ้อเห็ดปวกฟินพี่น้อง สามดาวนะคะ ขามันสิยาวฟูก ตามหญ้ามอดมันสิเป็นป่องจังซี่ ขาเห็ด อร่อยสามดาว เกิดนำต้นสนแดง หญ้ามอด ขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ มื้อนี้เฮาสิเอาไปแกงเนาะ บ่เอาหลายปานใดดอก ทางหน้าพุ้นกะแม่นค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ด ต้นสนแดงเนาะ หญ้ามอด มาพ้อกลุ่มนี้กะบานทั้งกลุ่ม แพ่นกะย่างมาใกล้ๆทางใกล้ๆรถนี่พี่น้อง เอาส่ำนั้นล่ะค่ะมื้อนี้ เบิ่งวิวป่าเห็ดจักหน่อยเนาะพี่น้อง มาที่นี่ผัดมาพ้อเห็ดมันปู มีแต่ดอกใหญ่ๆ บานเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ค่ะ หลายหลาย ถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปค่ะ มองเห็นง่ายเนาะ ข้างบนพุ้นหลาย ดอกบานแล้ว อยู่ใต้หญ้า ถอนให้เบิ่ง ขาบักใหญ่ แม่นเบิดเอาโลด ข้างบนอีก อยู่ใต้หญ้า โอ้โห ถอนให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้สองดาวนะคะ เห็ดขอนสน ถ้าไม่แน่ใจไม่ใช่มืออาชีพก็อย่าเพิ่งเก็บไปนะคะ มันมีคู่แฝดคู่เหมือนเยอะ โอ้ย หมานหมานหมาน เก็บปันพี่น้องเบิ่งก่อน แพนบ่เก็บให้เบิ่งจนเบิดหมู่นะคะ เพราะว่าแบตมันใกล้สิเบิดแล้ว สวยมากๆเลย ไปทำความสะอาดบ้านค่ะ จักสิเก็บตัวใดก่อนค่ะ เก็บตัวทั้งหน้านี่แหละ หนอนมันจะกิน ดอกใหญ่มากๆเลย ดอกใหญ่ตามสิ่งแวดล้อม ป่ามันอุดมสมบูรณ์เนาะ อันนี้ก็ใช่ ตรงโน้นอีกค่ะ ดอกใหญ่ ป๊าด มานมานมาน โน่นนะคะ มุดเข้าไป โอ้ย ขาอ้วน ขออนุญาตถ่วงค่ะ มันอวบอุดมสมบูรณ์ ดอกตุมๆยังอีกเยอะอยู่ค่ะ มาพ้อเห็ดถ่านฟินแลนด์ เห็ดอันนี้แพนสิลงชื่อไว้ให้ หนึ่งดาว หอมหอม หอมค่ะ ดอกมันแข็งแข็ง เอาไปย่างตำน้ำพริก คือเห็ดไข่เมืองไทยพี่น้อง แซ่บคักตำน้ำพริกนะ แกงกระแซ่บกินธรรมชาติ มานมาน มาพ้ออีกกลุ่มหนึ่ง โอ้สิ่งแวดล้อมมันเหมาะ มันมีเสื้อเห็ดอันนี้เนาะ หอมหอม หอมคัก มานมาน เอาไปย่างตามน้ำพริกค่ะ อันนี้ก็แม่นกลุ่มเห็ดถ่านนะพี่น้อง มันสิขึ้นเป็นกลุ่ม ดอกหอมหอมมาแต่ไกล มันไปซูนมัน หนอนมันกิน มันขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ อันนี้ก็แมน อันนี้ดอกแข็งอยู่ เอาไปนำค่ะ ใส่เตาอบ ย่าง ตำน้ำพริกตอนเย็น เห็ดอันนี้เอาเมื่อแกง บ่เอาป่นในตะกร้ากับหมู่นะคะ แผ่นยานมันแตกพร้อมละ เห็ดถ่านกับเห็ดมันปูอยู่ในรถแล้ว กดแล้ว
สวัสดีครับ มาล้างเห็ดแกง
พาพี่น้องแกงเห็ดค่ะ วันหยุดเชฟก็เลยมาเยี่ยมน้องกับแม่ แพนอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะมื้อนี้ ผู้ซอยนะคะ
เห็ดไข่ เห็ดหน้าแร่
ไปเรียนในเมืองค่ะ ว่าวขี้อาย48 ปีแล้ว
อันนี้จะแกงเห็ดรวม อันนี้สองดาวแซ่บค่ะ อันนี้มันกรอบ แต่นี่มันสิเป็นเหลืองๆ อันนี้เห็ดหน้าแร่ อันนี้ก็เห็ด
Koivuhaaperu.
สามดาว เห็ดปวกฟินแลนด์ ไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ
หมู่เจ้าว่าโลละจักบาทหมู่เอามาให้ งามหลาย กิโลละ18 ยูโร สดค่ะ คันสั่งอยู่ร้านไทยก็กิโลละ20ถึง25มื้อนี้สิมาแกงเห็ด แกงหอยไม่ให้เผ็ด แกงเห็ดไม่ให้เค็ม ใช้น้ำ FC ก็บอกว่าแกงเห็ดปันกินแน่ว่าซั่น เห็ดมันหลายเป็นตาแซ่บ นี่เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดไข่ ก้อยโวห้าปาโรสกุด โอ้เห็ดเผิ่งดอกหนึ่ง ปกติขันแกงเห็ดเผิ่งนี่แพนสิต้มน้ำลวกออกก่อนประมาณสัก 3-5 นาทีแล้วก็เททิ้ง เอาเมือกมันออกก่อน ล้างเสี้ยนดิน ข่าเสี้ยนดินออกก็เทน้ำเมือกมันทิ้ง แล้วจะใส่ให้หมดค่ะ เดือดแล้ว เป็นฟองขึ้นมาเดี๋ยวแพนต้องตักฟองมันออกก่อน ใส่น้ำอีก เติมน้ำอีกหน่อยนึง เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน ตะไคร้แห้งใบมะกรูด หัวหอมแดงลง แล้วแต่ผู้ถนัดแล้วค่ะที่แกงแบบใดก็ได้ แผ่นแกงแบบสไตล์ง่ายๆนะคะ ตักฟองมันออก แล้วก็จังใส่อันใบมะกรูดข่าตะไคร้ข้าวเบื่อลงไปน้ำหลังหัวหอมแดงด้วย แกงต่อไปอีก15 นาทีค่ะ แผ่นอ่านนำหนังสือมาเนาะบางเว็บไซต์ก็เว้า เอนไซม์บางโตมันสิย่อยยากค่ะ ต้องแกง15 นาทีขึ้นไปเป็นอย่างต่ำปลาร้าพันท้ายนะคะ ชิมเบิ่งก่อนค่ะ ขาดน้ำปลา ขาดน้ำปลาร้าจักหน่อย มันนัว ใส่ผงนัว ใส่หลายนัวหลาย กลิ่นหอมแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมเห็ด ชิมมันก่อน พอดีค่ะ พอดีแล้วค่ะ อากาศดีดี แกงเห็ดกระแซ่บค่ะ หวานหอม อันนี้ดอกเห็ดผึ้ง แดดมาพอดี ฝนบ่ตกมาเนี่ย อันนี้เห็ดดิน อยู่อพาร์ตเมนต์ สำบายใจดีค่ะ ใกล้โรงเรียนลูกพร้อม ยามว่างก็แล่นเข้าป่า พาพี่น้องเก็บเห็ด หวานหวาน แซ่บคือกันกับเห็ดเมืองไทยล่ะ บ้านแพนแพนกะ เอาไว้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ปีนี้เห็ดออกหลายหลาย บ่ว่าเห็ดอัน ผึ้ง ป่าสนหรือว่าป่าสนแดง ออกหลายทั้งสอง แซ่บหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแพนต้องขออนุญาตทานต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้แพนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ที่เป็นกำลังใจให้กับแพน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกๆคนเดี๋ยวพาเข้าป่าเก็บเห็ด ไปรีวิวธรรมชาติข้างนอกบ้านอีก พาไปเก็บเห็ดหลากหลายตามฤดูกาล ไปชมวิวพร้อม ไปเบิ่งป่าเห็ด ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะวันนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย